ทุ่งสังหารมิใช่ตำนาน แต่เป็นเรื่องจริง โดยพลเอกนิพัทธ์ ทองเล็ก ภาพยนตร์เรื่อง Killing Fields ภาษาไทยใช้ชื่อว่าทุ่งสังหาร ออกฉายทั่วโลกเมื่อ พ.ศ. 2527 ได้รับรางวัลออสการ์ รางวัลลูกโลกทองคำ เปิดเผยโศกนาฏกรรมอันแสนสะเทือนใจของมนุษยชาติ โดยเฉพาะพี่น้องชาวกัมพูชา เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่คนไทยควรได้เรียนรู้และรับทราบโดยทั่วกัน ประวัติศาสตร์พี่น้องฆ่ากันเองอันแสนจะขมขื่น มันเกิดขึ้นในดินแดนเพื่อนบ้านที่รั้วบ้านติดกับบ้านของเรา เกิดการประหักประหารกันจนกระสุนหมด ใช้ไม้ตี ใช้เหล็กแทง ใช้ใบตาลที่คมเหมือนฟันเลื่อย เชือดเฉือนตามร่างกายของคนในชาติเดียวกัน เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายคือประชาชนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ จึงต้องเดินเท้าหนีออกจากแผ่นดินเกิดของตน หนีร้อนมาพึ่งเย็น ไปตายเอาดาบหน้า และในที่สุดรัฐบาลไทยนี่แหละที่กล้าหาญโอบอ้อมอารี ได้เปิดชายแดนสร้างที่พักพิงให้ชาวเขมรนับแสนคน ที่หลบหนีเข้ามาพึ่งใบบุญในประเทศไทย ขอย้ำนะครับว่าชาวเขมรนับแสนคนเลยทีเดียว ที่หนีตายเข้ามาพักพิงอยู่ในอ้อมกอดของไทย และรอดตายในค่ายพักตลอดแนวชายแดนของไทยกัมพูชา Lao_Hai Fang ขอรื้อฟื้นความหลังเมื่อราว 40 กว่าปีมานี้ เพื่อเล่าให้ลูกหลานเราฟัง ถ้าไม่บอกไม่กล่าว ถ้าไม่เล่าให้ฟัง เดี๋ยวจะลืมเลือนไปตามกาลเวลานั่นเอง พลเอกนิพัทธ์ ทองเล็ก ท่านสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า เมื่อ พ.ศ. 2521 ท่านก็ได้มีโอกาสไปปฏิบัติหน้าที่ป้องกันประเทศตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ได้มีโอกาสทำงานพร้อมกับภารกิจที่นึกไม่ถึง ท่านทำหน้าที่เป็นผู้บังคับหมวดปืนเล็ก พร้อมกับลูกน้องในป่าชายแดนอำเภอวัฒนานคร ร่วมกับหน่วยทหารและหน่วยงานอื่นๆ เพื่อช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ชาวกัมพูชาไว้ได้เป็นจำนวนมหาศาล ภาพของคลื่นมนุษย์ชาวกัมพูชาที่แต่งตัวด้วยเสื้อสีดำ ซึ่งเขมรแดงนั้นบังคับให้ใส่เสื้อผ้าสีดำขาดวิ่น เจ็บป่วย อุ้มลูกเล็กๆ ในอก จูงลูกกระเซอะกระเซิง ร้องไห้ขอชีวิตเพื่อข้ามแดน ข้ามช่องเขาเข้ามาในดินแดนของไทย ภาพนั้นยังคงติดตา มันเป็นภาพที่น่าสมเพชแบบไม่มีวันที่จะลืมเลือนได้เลย ทำไมชาวกัมพูชาถึงต้องเข่นฆ่ากันเองขนาดนั้น ความขัดแย้งช่วงชิงอำนาจในแผ่นดินกัมพูชาเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ยืดเยื้อเรื้อรังมานานหลายศตวรรษ ซึ่งประชาชนคือเหยื่อ ขอรวบรัดมาที่ยุคของนายพล พต ซึ่งยึดอำนาจการปกครองได้ พล พต เกิดเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม พ.ศ.
2468 เป็นครอบครัวในหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ ในแพรกสะเบา จังหวัดกำปงธม มีเชื้อสายจีนเขมร เกิดในสมัยที่ยังเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส พ่อเป็นชาวนา พอมีพอกิน จัดเป็นครอบครัวชนชั้นกลางในสมัยนั้น อดีตผู้นำจอมโหดระดับโลกในตอนเด็กนั้นไม่มีวี่แววของความโหดร้ายเลย เป็นเด็กที่เรียบร้อย มารยาทงาม ชอบคิดคนเดียวเงียบๆ มากกว่าที่จะพูด ผลการเรียนนั้นไม่ค่อยจะดีนัก มีดีอยู่อย่างก็คือ เก่งภาษาฝรั่งเศสนั่นเอง และต่อมาก็ได้ทุนไปเรียนต่อเกี่ยวกับวิทยุและระบบอิเล็กทรอนิกส์ในปารีส ตั้งแต่ พ.ศ. 2492 ถึง 2496 ชีวิตในฝรั่งเศส เด็กหนุ่มเขมรสนใจการเมืองการปกครองเป็นชีวิตจิตใจ มีความฝันว่าระบอบคอมมิวนิสต์จะเป็นพลังอันทรงอานุภาพที่จะทำให้กัมพูชาก้าวกระโดดไปข้างหน้า พ.ศ. 2494 ขณะที่ศึกษาในฝรั่งเศส พล พตได้เข้าร่วมเป็นพลพรรคในองค์กรลับ พล พตมุ่งมั่นไปสมัครเป็นสมาชิกของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งฝรั่งเศส ทำให้ถูกระงับทุนการศึกษา หากแต่พี่ชายของเขาหาเงินส่งให้เรียนจนจบนั่นเอง ในเวลานั้นชาวเวียดนามตั้งกลุ่มติดอาวุธที่เรียกว่าเวียดมิน เพื่อปลดปล่อยเวียดนามให้พ้นจากการปกครองของฝรั่งเศส ในเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2494 เขาเป็นสมาชิกองค์กรลับคนแรกที่กลับสู่กัมพูชา และเขาก็ยังเดินทางไปยังเขตของเวียดมิน ในหมู่บ้านกระเบา จังหวัดกำปงจาม และจังหวัดเปรยเวียง ใกล้กับชายแดนกัมพูชาเวียดนาม เลือดรักชาติอย่างแรงกล้า พล พตได้เรียนรู้ว่าพรรคปฏิวัติประชาชนเขมรนั้นยังอ่อนแอมากกว่าองค์กรแนวร่วมของเวียดนาม วันที่ 9 พฤศจิกายน พ.ศ. 2496 กัมพูชาได้รับเอกราช พรรคฝ่ายซ้ายและพรรคฝ่ายขวาในกัมพูชานั้นได้ต่อสู้กันเพื่อจัดตั้งรัฐบาลใหม่ พระนโรดมสีหนุ กษัตริย์กัมพูชา ได้จัดตั้งพรรคการเมืองเพื่อต่อต้านทั้งสองกลุ่ม โดยใช้กำลังตำรวจและทหารในการกดดัน ในการเลือกตั้ง พ.ศ. 2498 ทำให้ฝ่ายซ้ายของกัมพูชาหมดความหวังที่จะต่อสู้ตามกฎหมาย พล พตเป็นเด็กหนุ่มเลือดรักชาติ เข้าป่าจับอาวุธ หันไปใช้การต่อสู้แบบกองโจร ผันตัวเองไปสอนวิชาประวัติศาสตร์ฝรั่งเศสที่โรงเรียนเอกชน แล้วออกหนังสือพิมพ์ชื่อสามัคคี ต่อมาถูกรัฐบาลของเจ้าสีหนุสั่งปิด ในเดือนมกราคม พ.ศ. 2505 รัฐบาลได้จับกุมผู้นำของพรรคฝ่ายซ้ายก่อนเลือกตั้งในเดือนมิถุนายน เลขาธิการของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งกัมพูชาถูกสังหารลง พล พตจึงได้ขึ้นเป็นผู้นำ แต่ก็ต้องหลบหนีไปซ่อนตัว ช่วงต้นปี พ.ศ. 2507 พล พตไปตั้งค่ายตามแนวชายแดนเวียดนาม ความยากจน ความกดดัน ทำให้กองทัพเขมรแดงนั้นเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ครูและนักเรียนที่นิยมฝ่ายซ้ายเดินทางไปยังชนบทเพื่อร่วมขบวนการ แผ่นดินกัมพูชาจึงร้อนระอุไปด้วยไฟสงครามตั้งแต่นาทีนั้น เขมรแดงนั้นทั้งโหดและรบเก่ง ซึ่งเอาชนะทุกสมรภูมิ แต่ในขณะที่ฝ่ายรัฐบาลนั้นมีแต่ปัญหาคอร์รัปชันกับทหารที่หนีทัพจำนวนมาก วันที่ 17 เมษายน พ.ศ. 2518 นายพล พตนำทัพทำสงครามกองโจร โค่นนายพลลอนนอลได้สำเร็จ กรุงพนมเปญแตก สีหนุขึ้นเป็นประมุขรัฐในระยะเวลาสั้นๆ ผู้นำเขมรแดงประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เมื่อวันที่ 5 มกราคม พ.ศ. 2519 สภาที่แต่งตั้งขึ้นใหม่หลังยึดอำนาจประชุมกันเมื่อวันที่ 11 ถึง 13 เมษายน พ.ศ. 2519 เลือกนายพล พตเป็นนายกรัฐมนตรี นายเขียวสัมพันธ์เป็นประมุขรัฐในตำแหน่งประธานเปรซิเดียมแห่งรัฐ พระนโรดม สีหนุไม่มีบทบาทในรัฐบาลอีกต่อไป ในการปกครอง รัฐบาลพล พตจึงต้องสร้างรัฐพึ่งตนเอง ที่เน้นการผลิตโดยเกษตรกรรม หลีกเลี่ยงการให้ต่างชาติเข้ามาลงทุนทางอุตสาหกรรม ปฏิเสธการซื้อสินค้าจากต่างชาติ ประกาศปิดประเทศตั้งแต่บัดนั้น เขมรแดงประกาศใช้แนวคิดปีศูนย์ หรือ Zero Year และสั่งอพยพผู้คนทั้งหมดในเมืองออกไปสู่ชนบท โดยประกาศว่าสหรัฐจะมาทิ้งระเบิดใส่พื้นที่ในตัวเมือง พนมเปญและเมืองใหญ่ๆ ได้กลายเป็นเมืองร้าง ทุกคนต้องอพยพไป ถ้าทหารเขมรแดงตรวจพบว่าใครอยู่ในเมืองอยู่ ก็จะถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมทันที การทำมาค้าขาย การศึกษาหยุดชะงักแบบปิดประเทศ สื่อต่างประเทศนั้นก็ถูกเนรเทศออกจากกัมพูชาด้วย ข่าวการบาดเจ็บล้มตาย เมืองร้าง ก็ได้แพร่กระจายไปทั่วโลก จากการลักลอบถ่ายภาพของนักข่าวต่างประเทศนั่นเอง ชาวไทยทั้งประเทศตื่นตระหนกไปกับทฤษฎีโดมิโนที่บอกว่าชาติที่จะล่มสลายต่อไปนั้นก็คือไทยแลนด์ สื่อตะวันตกให้นิยามการอพยพในครั้งนี้ว่า เป็นการเดินสู่ความตาย พล พตฝันมานานว่าจะโดดเดี่ยวประเทศออกจากโลกภายนอก ปิดโรงเรียน โรงพยาบาล โรงงาน ยกเลิกระบบธนาคาร เงินตราต่างๆ และจัดให้พวกที่ทำมาหากินอยู่ในเขตเมืองต้องออกไปทำงานในเขตชนบทแทน พล พตมีแนวคิดที่หนักแน่นมุ่งมั่น เรื่องการย้ายถิ่นพำนักของประชากร โดยไม่คำนึงถึงมนุษยธรรม เพื่อความสะดวกต่อการควบคุม กัมพูชาจะมั่งคั่งได้เพราะการเกษตร เขมรทุกคนต้องเป็นชาวนา ซึ่งความคิดนี้ของพล พตจึงทำให้กัมพูชานั้นต้องเดินสู่หายนะมาจนถึงทุกวันนี้ ใน พ.ศ. 2519 ระบบพล พตได้จัดแบ่งชาวกัมพูชาออกเป็น 3 กลุ่ม คือผู้ที่มีสิทธิ์เต็ม ผู้มีสิทธิ์แข่งขัน และผู้อาศัย ผู้อาศัยส่วนใหญ่นั้นเป็นประชาชนใหม่ที่ออกจากเมืองมาอยู่ในคอมมูนที่ได้รับอาหารเพียงน้ำและข้าวสองชามต่อวัน ซึ่งทำให้เกิดความอดอยาก ประชากรที่เคยทำมาค้าขายเป็นครูเป็นอาจารย์ ก็ต้องเปลี่ยนเครื่องแบบเครื่องแต่งกายเป็นสีดำ และต้องทำการเกษตรในป่าเขาและทุ่งนา ประชากรเขมรผู้น่าสงสาร นอนตายเกลื่อนกลาดตามถนน ในห้วยหนองคลองบึง มองไปทางไหนพื้นที่ก็เต็มไปด้วยซากศพ เพราะขาดอาหาร เจ็บป่วย ถูกทรมาน ถูกฆาตกรรม จึงเกิดศัพท์คำว่า ทุ่งสังหาร หรือ Killing Fields ขึ้น ผู้นำเขมรแดงเคยออกอากาศทางวิทยุกระจายเสียงที่ควบคุมโดยรัฐ กล่าวว่า ต้องการประชากรเพียง 1 ถึง 2 ล้านคนในการสร้างสังคมใหม่ ดังนั้นเก็บพวกคุณไว้ก็ไม่มีประโยชน์ ทำลายคุณไปก็ไม่มีความเสียหาย คำพูดนี้ซึ่งแปลว่า ประชาชนที่ต้องตายไป ก็เพราะเป็นประชากรที่ไร้ค่านั่นเอง ในความคิดของพล พตในเวลานั้น รัฐบาลของพล พตควบคุมการเคลื่อนย้ายประชากรไปยังชนบท ให้ทำงานในนารวม บังคับให้ใช้แรงงาน เร่งประหัตประหารชีวิตประชาชนฝ่ายตรงข้าม ทำให้ประชากรกัมพูชาเสียชีวิตไปราว 3 ล้านคน จากประชากรในขณะนั้น 8 ล้านคน ซึ่งเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเกือบ 30% ของประชากรในขณะนั้นเลยทีเดียว นี่เป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ครั้งประวัติศาสตร์ของกัมพูชา ซึ่งพี่น้องร่วมชาติกันต้องมาเข่นฆ่ากันเอง ที่เล่าให้ฟังนั้นก็เพื่อจะบอกว่า นี่คือเหตุผลที่ชาวเขมรนับแสนคนหนีตายจากนโยบายมหัศจรรย์แสนอัจฉริยะของนายพล พตเข้ามาในผืนแผ่นดินไทยนั่นเอง ในวันที่ 19 ตุลาคม พ.ศ. 2522 รัฐบาลของพลเอกเกรียงศักดิ์ ชมนันท์ ในขณะนั้นแสดงท่าทีชัดเจนในความมีมนุษยธรรม อนุมัติให้จัดพื้นที่รองรับชาวเขมรตามแนวชายแดน ตั้งแต่จังหวัดศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ ปราจีนบุรี จันทบุรี จนถึงตราด โดยมีองค์กรระหว่างประเทศเข้ามาให้ความช่วยเหลือเรื่องข้าวปลาอาหารด้วย ภาพของโครงกระดูกเดินได้ของชาวเขมรราว 100,000 คนที่บ้านแตกสาแหรกขาด ทยอยอพยพหนีตายผ่านเทือกเขาบรรทัด เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง ผอมโซ ส่วนใหญ่แล้วจะป่วยหนักด้วยโรคมาลาเรีย เพราะยุงป่ากัด และอุจจาระร่วงมาตลอดทาง แต่ที่น่าเวทนาแสนสาหัสก็คือ แม่ลูกอ่อนและเด็กทารกที่ไม่มีนมกิน ซึ่งกำลังจะตาย ชาวเขมรเหล่านี้ถูกเขมรแดงปล้นทรัพย์สิน แก้วแหวนเงินทองของมีค่าไปหมดสิ้นแล้ว คลื่นของคนเขมรตกยากได้ทะลักเหมือนเขื่อนแตกเข้ามาในผืนแผ่นดินไทย ซึ่งขณะนั้นประเทศจีนก็ยังได้ส่งเสบียงอาหารและอาวุธให้กับเขมรแดงอย่างต่อเนื่อง เพื่อมีแรงสู้รบกับทหารเวียดนามนั่นเอง ศูนย์พักพิงที่ใหญ่ที่สุดก็คือ พื้นที่เขาอีด่าง ถนนอรัญประเทศ ตาพระยา ลึกเข้ามาในเขตแดนไทยราว 10 กิโลเมตร ซึ่งชุบชีวิตให้ชาวเขมรประมาณ 200,000 คน รวมทั้งตั้งศูนย์อพยพที่เขาสมิงจังหวัดตราดด้วย เมื่อแผ่นดินกลายเป็นขุมนรกไฟลุกท่วม เขมรติดอาวุธอีกกลุ่มหนึ่งจึงคิดจะโค่นพล พต โดยแอบไปจับมือกับลูกพี่ใหญ่เวียดนาม นำกำลังรบอันเกรียงไกรของเวียดนาม รุกเข้าสู่บ้านเมืองตัวเองเพื่อขับไล่พล พต ในวันคริสต์มาสของปี พ.ศ. 2521 กองทัพเวียดนามมากกว่า 100,000 นายบุกเข้ากัมพูชา เขมรแดงแตกพ่ายไปภายในเวลาไม่นานนัก ประมาณ 2 อาทิตย์เท่านั้นเอง วันที่ 7 มกราคม พ.ศ. 2522 พนมเปญแตก ทหารเขมรแดงจอมโหดถอยออกจากพนมเปญ และนี่ก็คือจุดจบแห่งระบอบเขมรแดงในกัมพูชา ที่กดขี่สังหารประชาชนราว 3 ล้านคน พล พต เคลื่อนกำลังที่เหลือตั้งศูนย์บัญชาการเขมรที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา เหตุการณ์สำคัญที่ลูกหลานไทยต้องทราบก็คือ ในวันที่ 26 พฤษภาคม พ.ศ. 2522 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เสด็จไปบริเวณพื้นที่รองรับเขมรอพยพที่เขาล้าน อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด เพื่อพระราชทานความช่วยเหลือด้วยพระองค์เอง กองทัพเวียดนามยึดครองกัมพูชา จัดระเบียบการปกครองกัมพูชาอยู่ราวๆ 13 ปี และถอนทหารออกไปเมื่อเดือนกันยายน พ.ศ. 2532 ทุกเวลานาที รัฐบาลไทย กองทัพไทยก็ได้จ้องมองสถานการณ์สงครามที่มาติดรั้วบ้านแบบใจหายใจคว่ำ เขมรแดงคือตัวเรียกแขกให้กองทัพเวียดนามเข้ามาขยี้เขมรแดงติดชายแดนไทย และบางส่วนทหารเวียดนามก็เข้ามาในแดนไทยด้วย จึงเกิดเป็นสงครามช่องบกขึ้นในเวลานั้น ท่านผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า ในเวลานั้น องค์การสหประชาชาติหรือ UN ยอมรับให้เขมรแดงเป็นรัฐบาลของกัมพูชาด้วย ซึ่งฟังแล้วก็ไม่น่าเชื่อหูเลยใช่ไหมครับ พอล พต ได้เสียชีวิตไปเมื่อวันที่ 15 เมษายน พ.ศ. 2541 ในบ้านของเขาในเขตพื้นที่เมืองอัลลองเวง ติดชายแดนไทย และกำลังของเขมรแดงนั้นก็แตกสลายไป บางส่วนก็ประกาศยอมจำนนและถูกจับขึ้นศาลด้วย หมายเหตุในประวัติศาสตร์บางสำนักระบุว่า ชื่อจริงที่พ่อแม่ของเขาตั้งให้กับจอมโหดพอล พต คนนี้ก็คือ ซาลอต ซา ส่วนพอล พต นั้นคือชื่อที่จัดตั้งขึ้นเพื่อการสร้างชาติใหม่นั่นเอง